ครับก็ไปกันหลากหลายนะครับในเบรกแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของฟุตบอลที่เราไปมุทิตาจิตนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเบรก2นะครับไปติดตามฟุตบอลซีเนียร์นะครับหรือว่าฟุตบอลอาวุโสนะครับเตะกันที่สนามสุพัชลาไสยปรากฏว่าฝนตกอย่างหนักนะครับแต่ก็การแข่งขันก็จบได้แค่รุ่นเดียวค้างคาทั้งคู่พิเศษและรุ่น50 ปีจะต้องไปเตะในสัปดาห์ถัดไปนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามในส่วนของลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับแต่ช่วงแรกนะครับเราจะไปที่การแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลนะครับมุทิตาจิตนะครับที่โรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์นะครับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับทางด้านศิษย์เก่านะครับก็ได้จัดงานนี้นะครับเพื่อที่จะมุทิตาจิตนะครับคุณครูนะครับ2ท่านนะครับมีการแข่งขันฟุตบอล4ทีมนะครับปรากฏว่าทีมที่ได้แชมป์นะครับก็เป็นทีมเสียปิงนะครับเสียปิงก็ได้แชมป์นะครับส่วนลูกหนังติดล้อของเรานะครับก็ได้อันดับที่3นะครับสนามโรงเรียน โพธิธรรมสุวัฒน์เนี่ยเป็นสนามฟุตบอลที่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็มีทั้งพิธีเปิดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับในช่วงพิธีเปิดและมอบอุปกรณ์กีฬากันครับ
ต้องขอขอบคุณ ทางสโมสร สมุทรปราการ แล้วก็ทางฟุตบอลลูกหนังติดล้อก็รู้จักกันดีครับคุณปิยพงษ์เมืองฤทธิ์ก็ต้องขอขอบคุณครับที่มาสนับสนุนกิจกรรมฟุตบอลโรงเรียนโพธิธรรมนะครับก็ได้ริเริ่มมาหลายปีแล้วมีการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆโดยเฉพาะท่านอดีตผอ.สะอาดสกุลดินนะครับเป็นผู้ริเริ่มและก็ ปลูกฝังให้นักเรียน เล่นกีฬานะครับต้องขอขอบคุณท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องครับที่ไม่ให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นขอขอบคุณมากเลยครับ
กับเรียนท่านประธานสโมสร พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แต่ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จริงแล้วผมพ้นภาระหน้าที่ผู้บริหารโรงเรียนนี้ไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ยังได้มีโอกาสที่จะ กลับมาดูแล โดยเฉพาะ ท่านสะอาดกลิ่นทองเมื่อก่อนนี้เล่นฟุตบอลมาด้วยกัน ทีมเดียวกัน แล้วเขาก็ยัง มาดูแล นักเรียนนักกีฬาของโรงเรียนโพธิธรรมมาตลอด ผมเกษียณแล้วก็ยังมานั่นก็ รู้สึกชื่นชมยินดีอย่างมากนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักกีฬาที่อยู่ทางด้านหลังรวมทั้งทีมสมุทรปราการด้วยก็ มีลูกศิษย์ซึ่ง ท่าน ร้อยตำรวจเอกสะอาดได้สั่งสอน แล้วก็ยังเล่นกีฬากันอยู่นะครูยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับโรงเรียนนี้ นะทางผู้บริหารโรงเรียนก็พยายามที่จะส่งเสริมกีฬาทุกประเภทนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาส ได้แสดงศักยภาพในการเล่นกีฬา หลายๆคนก็มีโอกาส ไป ที่ระดับสูงขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณทางท่านประธานนะครับ แล้วก็ ท่าน พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ
วันนี้ก็เหมือนกับมาระลึกถึงอีกครั้งหนึ่งก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เรียนมัธยมที่นี่จนเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอาชีพมีหน้าที่การงานกันพอสมควรแล้วแต่ไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง โอกาสที่กลับมาเยือนอีกครั้งนี้ครับก็เกิดความภูมิใจนะเห็นลูกศิษย์ทั้งหลายก็มาอย่างเงี้ยดีใจปลื้มใจ ก็จะจดจำวันนี้ไปตลอดไป ก็เหลือคงอีกไม่นานนะก็จะต้องไปเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณครับ
ในนามตัวแทนศิษย์เก่าของโรงเรียนโพธิธรรมนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆศิษย์เก่ารุ่นเดียวกันนะศิษย์ ร้อยตำรวจเอกสะอาดกลิ่นทองแล้วก็ อดีตผอ.สะอาดสกุลดิตนะครับที่ มีวันนี้ได้ก็เพราะร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มเพื่อนๆศิษย์เก่านักฟุตบอลเก่าทุกคน ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณ เอสอะไรนะ T Sports Channel ครับลูกหนังติดล้อที่มาร่วมทำสกู๊ปวันนี้ด้วย และก็ขอขอบคุณครับทุกทีมที่เชิญมานะฮะขอบคุณครับ
ผมนายปิยพงษ์เมืองนิดนะฮะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์นะฮะเติบโตมาทุกวันนี้ก็ด้วยโรงเรียนนี้ที่ สร้างผมมาจน ประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งอาจารย์สะอาดสกุลดิตที่ให้โอกาสผม และอาจารย์มานิตและอาจารย์หลายๆท่านรวมทั้ง พี่อาจ ที่ได้สอนฟุตบอลมา ครับ สอนครับ นั่นแหละก็ เราก็เหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ได้เติบโตมาในช่วงวัยนะฮะแล้วก็ มีทุกวันนี้ก็ เลือดขาวน้ำเงินเหมือนกันก็ และวันนี้ถ้า ไม่มีวันนี้ก็คือ ด้วยมิติของเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักฟุตบอลด้วยกัน คิดถึงพี่สะอาดนะฮะแล้วก็อาจารย์ทั้งหลายซึ่งหลายๆคนไม่ได้พบกันมาประมาณ30 ปี ก็ ติดต่อกันทางไลน์ทางโทรศัพท์มันก็ไม่ได้พบปะหน้าตาก็เลยเกิด กลุ่มเล็กๆขึ้นมาแล้วก็ประสานกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อมรนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆทุกท่านที่ ทำให้เกิดวันนี้ได้ขอบคุณครับ
ยินดีกับทีมฟุตบอลที่มาเยี่ยมเยือนสถาบันเก่านะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่เคยเรียนในสถาบันนี้ไป ก็ มันเป็นความภาคภูมิใจของครูบาอาจารย์เก่าๆนะ ที่เห็นว่าพวกเราไปมีความก้าวหน้า ใน ชีวิต ด้านต่างๆก็ดีใจนะครูบาอาจารย์เก่าๆก็ดีใจ แล้วก็ ท้ายนี้ก็อยากจะให้ มีความก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ขอบพระคุณจริงครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาเยือนโพทะเลหรือว่าโรงเรียนโพธิธรรม ซึ่งเป็น โรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากในด้านฟุตบอลนะครับรู้มานะครับ แล้วก็ผมว่าเอิญได้มีเพื่อนเป็นศิษย์เก่าที่นี่ถึง2คนนะฮะว่าจะเป็นณโอปิยพงศ์นะครับเมืองฤทธิ์แล้วก็ ผู้กองรัศวุฒิแนมบัวร้อยตำรวจเอกรัศวุฒิแนมบัวครับเพิ่งไปอยู่ สมุทรปราการนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ แล้วก็เป็นคนที่เล่นบอลเก่งนะครับก็ถือวันนี้ ก็มีตั้งใจเพราะว่าอยากจะมา ดูโรงเรียนของเพื่อนๆด้วยว่าเป็นอย่างไรได้ยินชื่อเสียง ก็มาดูแล้วก็ เป็นปลื้มนะครับมีสนามฟุตบอลที่ดีนะครับ แล้วก็มี โรงเรียนที่น่าเรียนนะครับ แล้วก็ผลิตลูกศิษย์ลูกหาได้มีหน้าที่การงานอย่างที่ดีนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็วันนี้หวังว่าวันนี้เกมการแข่งขันฟุตบอลที่จะมีขึ้นเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ ระหว่างทีมลูกหนังติดล้อสปอร์ต TV ซึ่งนำโดยท่านดีเจชวลิตย่อมดอนนะครับ แล้วก็คงจะสนุกแล้วก็วันนี้ถือโอกาสมาร่วมนะครับ ส่งเสริมในส่วนของอุปกรณ์การกีฬากับน้าโอด้วยก็ขออยากให้อุปกรณ์กีฬานี้ที่มามอบในวันนี้ได้ใช้ประโยชน์ได้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็โอกาสข้างหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกก็พร้อมจะยินดี แล้วก็จะสนับสนุนให้มากขึ้นกว่าเก่านะครับ
นั่นแหละครับเป็นพิธีเปิดนะครับสนามที่ได้มาตรฐานและสนามดีมากๆเลยนะครับส่วนลูกหนังติดล้อ สปอร์ต TV ของเราก็ได้ร่วมการแข่งขันนะครับทางด้านฝั่งปิยพงษ์เมืองฤทธิ์นะครับหรือว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับและดร.สายันก็นำทีมไปนะครับแต่ว่าทีมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์นะครับไปติดตามบรรยากาศในการสัมภาษณ์ของคณะทีมลูกผสมลูกหนังติดล้อกันนิดหนึ่งครับ
ยินดีและเป็นเกียรติครับที่ได้มาเล่นฟุตบอลในวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนในทีมนะครับ และมีโอกาสได้ร่วมทีมหลายๆ ครั้งแล้วครับ ก็ มีความสนิทชิดเชื้อหลาย ๆ คนครับที่ได้เล่นด้วยกัน ก็ขอบคุณทั้งผู้จัดการทีมทั้งท่าน
สายันท่านสายัน
ประธานด้วยครับ ท่านสายันนะครับที่ให้โอกาสหรือก็เป็นเกียรติในการร่วมทีมครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้เป็นเกมฟุตบอลอีกเกมหนึ่งที่มีความสนุกมากนะครับสนุกตั้งแต่การเดินทางเดินทางมาเมื่อคืนครับมาถึงที่นี่ตอนตี 4ศึกฝนจะตกตลอดทางนะครับ แล้วก็ มาพักผ่อนที่นี่ที่บางบุญนาคหรือว่าโพทะเลก็ได้บรรยากาศที่ดีธรรมชาติ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดร้องทั้งคืนเลยฮะเมื่อคืนที่พักถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆนะครับพอเข้าสู่การแข่งขัน วันนี้ถือว่าเกมโดยรวมของลูกหนังติดล้อถือว่าเล่นได้ดีครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยได้เล่นด้วยกันแต่วันนี้ก็สามารถปรับจูนนะครับผลการแข่งขัน เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าแพ้แบบคาใจฮะแล้วก็เสมอแบบคาใจฮะก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาทำให้งานของน้าโอสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีไร้อุปสรรคนะครับเมื่อคืนฝนตกวันนี้แข่งบอลฝนไม่ตกแต่แดดออกนะฮะก็ทำให้ทุกคนนี่ได้ เรียกความฟิตได้เห็นว่าทุกคนนี่ฟิตจริงๆนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนด้วยหวังว่าแมตช์ต่อไป เราจะพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะครับและคงจะไม่แพ้แบบคาใจอย่างนี้อีกนะฮะแล้วคงเสมอไม่คาใจดีแล้วแก้ตัวใหม่นะครับลูกหลานที่ล้อสู้ๆครับ
เอาละครับนั่นเป็นบรรยากาศนะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับเรากลับมาที่กรุงเทพนะครับไปทิ้งท้ายเบรกนี้นะครับกับการแข่งขันฟุตบอลซีเนียร์ไทยแลนด์นะครับที่สนามศุภชลาศัยนะครับเดี๋ยวกลับมาเบรกที่2ครับเรามีเรื่องราวพูดกันนะครับในส่วนของบรรยากาศฟุตบอลที่สนาม ศุภชลาศัยนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ